โปกโปกขาดกันมา
หรือจะซื้อให้เขากินนิดหน่อยก็ได้
อืม
ก็เอามาล่อไอ้เคอยู่ไอ้เคยังไม่
ยกถาดมาให้ไม่รู้จะเท่าไหร่มันเป็นสิบสิบถาดแล้วมั้ง สั่งมาให้กินอ่ะ
มันก็ดูเองได้เลยว่ะ
ได้บางเรื่องวันนี้เริ่มได้ได้หกเจ็ดหนละ
ก็มันเริ่มโตเข้าอะไร
มันห้าวันนี้แล้วอ่ะ
ท้องมันเสียนี่หว่า
ยืนแข็งแล้วเหรอ
โหเหนียวนึกเลย
ขี้มัน
ไม่ได้ขี้แล้วขี้นมมันมันมันแข็งเหนียวนั่นมันไม่ออก
กันไงขี้เท้าอ่ะ
เออ
อันนี้
ต้องเอาไอ้ฟางกระแทกเอาออกเป็นก้อนเหนียวนึบเลย
ก็แกะ มันเหนียวติด นึกเลย
ขี้เท้ามัน
อืม
มันก็คาบบางได้วันเนี้ย ไม่ไหวโอ้โหเมื่อยเราก็เมื่อยพอเราแล้วโอ้โห
อืมอืมกระดึกกระดึกอีกนะ
หาย
อีแดงมึงอย่ากระเตะตีนนะ
เฮ้ยมึงผัดแป้งเหมือนไอ้นั่นวะ
อืม
เหมือนไอ้ของลพบุรี
อะไร
ลิงเหมือนลิงลพบุรี รู้ป่ะ ผัดแป้ง
หอม มีผึ้งด้วยมีรังผึ้งด้วย นู่นน่ะต้นมะม่วงต้นนู้นน่ะ สองรัง
ดูมันที่มันเมื่อผิดก็ถูกปุ๊บ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
อืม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  ตลกว่ะ
มันลื่นหรือเปล่า
มันต้องจับบางทีมันจะจับยากนะ จับไอ้มันไม่อยากจะอะไร
หอมมากเลย
ไงแล้วกลัวไม่ผิดปวกหมอ
เข้ามา มันไม่ทำอะไรหรอกเร็วๆ
ใส่คอกอยู่เนี่ยไอ้หอม
เริ่มงับได้